อะไรอ่ะ กูไม่กลัวเลยเหรอ
กล่องคน
กูไม่กลัวเลยเหรอ พี่ทีกี่ชิ้น
ละมุนเลย
ไอ้ท็อป
เฮ้ยมันมีน้ำแข็งด้วยนี่
เตือนตนตนย่อมเตือนตนให้พ้นผิด ตนไม่ผิด
อร่อยอ่ะ พี่น้ำอร่อยมาก
ความดันไม่เป็นไร
อร่อยมาก
เพื่อนทำไปเราสนับสนุนเต็มที่เอ่ย
อร่อยมาก ใครซื้อเนี่ย
สองแปดของเรานะ
สอนท็อปหน่อยได้ไหม
สองแปดของเอ็น
เอาเลย
กูจะเป็นตุ๊ดกลับใจค่ะ
สี่แปด
บ้าไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นนะ ไม่ได้เป็นทำไม กินยาหายแล้ว กูว่ากูไม่น่าทำอย่างนี้เลยอ่ะ
ทำอะไร
กูไม่น่าเอาอะไรมาให้น้องกินอย่างนี้เลยอ่ะ
ไปคุกฝุ่นไปน้องตาลไป
ใครเป็นคนริเริ่มความคิดนี้ถามหน่อย
หนึ่งสองสาม
อร่อย
ห้าหกเจ็ดแปด
เออได้แล้วเนี่ย
เธอก็ต้องดูเรื่องนั่นแหละ จริง
มา ทวน
เกรงใจ
หนึ่งสอง
หนึ่ง
ท่าใหม่หรือท่าเก่า
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใครไม่เป็นอ่ะใครไม่เป็นบ้าง
หนึ่งสอง
หนึ่ง and
เจ็ด
สอง
แปด
หนึ่ง and สอง
ดูดิดู
หนึ่ง and สอง
and สามสามสี่
ห้าหกเจ็ด
แปด
หนึ่ง
สองสามสี่
หนึ่งสองสาม
แปด
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก
เอ้ย